สวัสดีครับผมผู้ผลเช่นเคยนะครับบอย Sukjai Antique นะครับ วันนี้ผมก็จะเอา เขาเรียกกำแพงฐานตารางมั้ง กำแพงฐานตารางน่าจะเป็นแถวท่ามะปรางหรืออะไรอย่างนี้นะ เป็นพิมพยากำแพงเพชรเรียกได้อีกอย่างนึงก็คือพิมพยากำแพงเพชรเนื้อชิน เนื้อชินน่าจะเป็นเนื้อชินตะกั่วนะครับ ฐานเป็นตาราง นะครับ มีกันมา 4-5 องค์นะครับเป็นเนื้อชินตะกั่วด้านหลังก็เป็น ลายลายเหรอ เป็นลายมุ้งแหละเขาเรียกลายมุ้งใช่ไหม เป็นลายมุ้งสมัยก่อนเขาก็จะเอาพวกนี้ลองแล้วก็ หล่อลงไป นะฮะ สวยงามชัดเจนนะครับ ยังไม่มีเสียหายจะมีบ้างนิดๆหน่อยบางองค์นะครับก็จะมีบิ่นบ้างอะไรบ้างเพราะนานๆก็จะกรอบ ถ้าเอาขึ้นมาก่อนนั้นเร็วๆนี้ มันก็จะอยู่ได้นานเหมือนกับชาวบ้านถ้าชาวบ้านเขาไปเจอก่อนก็ขึ้นมาได้ก่อน สัก 400-500 ปีมันก็โอเค อันนี้มันก็คงจะหลายปีแล้วล่ะ นานเหมือนกันนะครับจะเกือบ ถ้าเอาขึ้นช้ากว่านี้หน่อยก็คงจะไม่เหลือจะกรอบหมดนะครับจะป่นเป็นดินหมด นะครับ เขาเรียกกำแพงฐานตารางหรือพิมพยากำแพงเพชรนี่แหละฮะ สวยงามมากๆนะครับไม้ชมกัน 4-5 องค์นะครับ 4-5 องค์สวยๆ นะฮะลองสนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับท่านผู้ชม FC ผู้ติดตาม นะครับถ้าสนใจ เป็นเนื้อชินตะกั่วนะครับไม่ใช่ชินเงินชินน่าจะเป็นชินตะกั่ว สวยงามนะครับ 4-5 องค์ ยังไงก็ ถ้าชอบ นะครับก็ติดต่อเข้ามาหรือคุยกันก็ได้หรือแอดไลน์เข้ามาแล้วก็ทักเข้ามานะครับผม อย่างไรก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับขอบคุณมากครับครับสวัสดีครับ